ความลับมืดมิดซ่อนอยู่ในเงามืดของเมืองชายฝั่งพัทยา แสงนีออนจากบัสว่างวาบบนถนนวอล์กกิ้งสตรีท กลิ่นน้ำทะเลปนกลิ่นอาหารทะเลลอยมาในอากาศ เสียงเพลงดังกระหึ่มจากลำโพงเก่าในร้านเหล้า วรินทร์นั่งเงียบในมุมมืดของบาร์เล็กๆ ผมของเธอสีดำสนิทปลิวไหวเมื่อพัดลมหมุน เธอจ้องแก้วไวน์แดงราวกับมันซ่อนความลับ มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อยกแก้วขึ้น ในใจของวรินทร์มีความลับที่หนักอึ้ง เธอเป็นภรรยาของวิชัยนักธุรกิจหนุ่มจากอินเดีย วิชัยบริหารบริษัทนำเข้าสินค้าที่เจริญรุ่งเรือง แต่ความรักของทั้งคู่เริ่มจางหายไปนานแล้ว วรินทร์รู้สึกเหมือนถูกขังในกรงทองคำ วิชัยหมกมุ่นกับงานจนลืมมองหน้าเธอ แต่แล้วเธอก็พบเขาธนากรหุ้นส่วนของวิชัย ธนากรมีรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เขาพูดน้อยแต่คำพูดทุกคำเต็มไปด้วยความหมายวรินทร์รู้สึกผิดแต่หยุดใจตัวเองไม่ได้ ความสัมพันธ์ลับเริ่มต้นในเงามืดของเมือง ทั้งคู่พบกันในโรงแรมเล็กๆริมชายหาด กลิ่นน้ำหอมของธนากรติดอยู่ในความทรงจำ เสียงคลื่นซัดฝั่งกลบเสียงกระซิบของทั้งคู่ แต่ความลับไม่มีวันซ่อนได้นานในพัทยา คืนนี้วรินทร์รู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง เงาดำเคลื่อนไหวในมุมมืดของบาร์ หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอหันไปมองแต่ไม่เห็นใครเลย แก้วไวน์ในมือเย็นเฉียบจนมือชา เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่ลมทะเล บางอย่างกำลังเปลี่ยนไปในชีวิตของเธอ วรินทร์ลุกขึ้นเดินออกจากบาร์อย่างรวดเร็ว ถนนเปียกชื้นจากฝนที่เพิ่งตกเมื่อเย็น กลิ่นดินโคลนปนกับกลิ่นขยะลอยมา รองเท้าส้นสูงของเธอเคาะพื้นถนนดังก้อง เธอรู้สึกเหมือนมีคนเดินตามหลังมา เงาสะท้อนในกระจกหน้าร้านทำให้เธอสะดุ้ง เป็นเพียงคนเมาที่เดินเซไปมาเท่านั้น วรินทร์ถอนหายใจแต่ใจยังไม่สงบ เธอเดินเร็วขึ้นมุ่งหน้าไปยังคอนโด ตึกสูงระยิบระยับด้วยแสงไฟจากเมือง ลิฟต์ส่งเสียงดังเอียดเมื่อประตูปิด วรินทร์กดปุ่มชั้นบนสุดด้วยมือสั่น ในใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัว ธนากรโทรมาหาเธอเมื่อบ่ายนี้ เสียงของเขาดูตื่นตระหนกผิดปกติ เขาบอกว่ามีคนรู้เรื่องของทั้งคู่ วรินทร์พยายามบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร แต่คำพูดของธนากรติดอยู่ในหัว ประตูคอนโดเปิดออกด้วยเสียงดังแกรก ห้องมืดสนิทยกเว้นแสงจันทร์จากหน้าต่าง กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดลอยอบอวล วรินทร์เปิดไฟแล้วเดินไปที่โซฟา บางอย่างบนโต๊ะทำให้เธอหยุดชะงัก จดหมายฉบับหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะไม้ ซองจดหมายสีขาวมีคราบแดงเล็กน้อย หัวใจของวรินทร์เต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอหยิบจดหมายขึ้นด้วยมือที่สั่น ข้างในมีรูปถ่ายของเธอกับธนากร ทั้งคู่กอดกันในสวนสาธารณะยามค่ำ ข้อความสั้นเขียนด้วยลายมือขยุกขยิก ฉันรู้ทุกอย่างเธอจะต้องชดใช้ วรินทร์รู้สึกเหมือนโลกหมุนรอบตัว ขาของเธออ่อนแรงจนต้องนั่งลง กลิ่นหมึกจากจดหมายฉุนจนแสบจมูก เธอได้ยินเสียงฝีเท้าดังจากระเบียง หน้าต่างเปิดอยู่ปลิวไหวตามลม วรินทร์ลุกขึ้นวิ่งไปที่ประตู มือของเธอหมุนลูกบิดอย่างลนลาน ประตูถูกล็อกจากด้านนอกโดยไม่รู้ตัว เธอหันกลับมามองไปรอบห้อง เงาดำยืนอยู่ตรงมุมห้องเงียบกริบ แสงจันทร์ส่องใบหน้าที่เย็นชา วิชัยสามีของเธอยืนอยู่ตรงนั้น มือของเขาถือมีดที่ส่องแสงวาว วรินทร์กรีดร้องแต่ไม่มีใครได้ยิน เสียงคลื่นจากทะเลกลบทุกอย่าง หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บปวด วิชัยก้าวเข้ามาช้าๆไม่พูดอะไร แววตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ วรินทร์ถอยหลังจนชนกำแพงเย็น ผิวของเธอรู้สึกถึงความหนาวสั่น มีดในมือวิชัยสะท้อนแสงจันทร์ เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่แค่การขู่ บางอย่างในตัววิชัยเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ใช่สามีที่เธอเคยรู้จัก วรินทร์พยายามพูดแต่คำติดคอ วิชัยได้โปรดฟังฉันก่อน แต่เขายังคงเดินเข้ามาใกล้ขึ้น กลิ่นน้ำหอมของเขาคุ้นเคยแต่แปลก วรินทร์รู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามา ทันใดนั้นไฟในห้องดับลงสนิท ความมืดกลืนกินทุกอย่างในพริบตา เสียงฝีเท้าของวิชัยหยุดลงทันที วรินทร์ถือโอกาสวิ่งไปที่ระเบียง ลมทะเลพัดแรงจนผมเธอปลิว เธอมองลงไปที่ถนนด้านล่าง แสงไฟจากเมืองสว่างไสวแต่ไกล ไม่มีใครมองเห็นเธอจากตรงนี้ วรินทร์รู้สึกถึงมือที่จับไหล่ เธอหันกลับมาแต่ไม่มีใครอยู่ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบแตก ไฟในห้องสว่างขึ้นอีกครั้ง วิชัยหายไปราวกับไม่เคยอยู่ มีดเล่มนั้นวางอยู่บนพื้น คราบเลือดเล็กน้อยเปื้อนที่ด้าม วรินทร์ทรุดลงนั่งด้วยความกลัว เธอรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความลับของเธอกำลังจะทำลายทุกอย่าง ธนากรอยู่ที่ไหนในตอนนี้ วิชัยรู้มากแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องนี้ จดหมายฉบับนั้นมาจากใครกันแน่ วรินทร์มองไปที่รูปถ่ายอีกครั้ง ในรูปมีเงาคนที่สามยืนอยู่ เงานั้นไม่ใช่วิชัยหรือธนากร หัวใจของวรินทร์หยุดเต้นชั่วขณะ มีบางอย่างที่เธอยังไม่รู้ เมืองพัทยานี้เต็มไปด้วยความลับ และคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น วรินทร์รู้ว่าเธอต้องหนีไป แต่หนีจากอะไรเธอยังไม่แน่ใจ เสียงคลื่นยังคงซัดฝั่งไม่หยุด กลิ่นทะเลปนกับกลิ่นความตาย วรินทร์หยิบมีดขึ้นด้วยมือสั่น เธอจะต้องปกป้องตัวเองจากอะไร คืนนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดไป วรินทร์นั่งตัวสั่นบนพื้นคอนโด มีดในมือยังคงเย็นเฉียบ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่ กลิ่นทะเลเค็มปนกลิ่นเลือดจางๆ เธอมองคราบแดงบนด้ามมีด หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออก รูปถ่ายนั้นยังวางอยู่บนโต๊ะ เงาคนที่สามในรูปชวนขนลุก วรินทร์ลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง ลมทะเลพัดแรงจนผ้าม่านปลิว เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องในหู เมืองพัทยานอนหลับแต่ไม่เงียบสงบ แสงนีออนจากถนนยังสว่างไสว วรินทร์หยิบโทรศัพท์ด้วยมือสั่น ไม่มีข้อความจากธนากรเลยสักฉบับ เธอโทรหาเขาแต่ไม่มีคนรับ ความเงียบจากโทรศัพท์ชวนหวาดกลัว วรินทร์รู้สึกเหมือนถูกจับตามอง เธอหันไปมองมุมมืดของห้อง เงาดำเคลื่อนไหวหรือเป็นแค่จินตนาการ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บปวด วรินทร์ตัดสินใจเก็บมีดไว้ในลิ้นชัก กลิ่นไม้เก่าจากลิ้นชักอบอวล เธอหยิบรูปถ่ายแล้วมองอีกครั้ง เงาคนที่สามดูคุ้นเคยแต่เลือนราง วรินทร์นึกถึงคืนที่พบธนากร รอยยิ้มของเขาทำให้ใจเธอสั่น แต่ตอนนี้ความรักนั้นกลายเป็นภัย เธอรู้ว่าต้องหาคำตอบเดี๋ยวนี้ วรินทร์สวมเสื้อคลุมแล้วออกจากคอนโด ถนนด้านล่างเงียบสงัดผิดปกติ กลิ่นขยะจากตรอกเล็กๆลอยมา รองเท้าของเธอเหยียบน้ำฝนขัง แสงไฟถนนส่องเงาของเธอยาว วรินทร์มุ่งหน้าไปยังบ้านของธนากร บ้านของเขาอยู่ใกล้ชายหาดจอมเทียน กลิ่นน้ำทะเลแรงขึ้นเมื่อเข้าใกล้ เสียงคลื่นดังกระหึ่มราวกับคำเตือน วรินทร์รู้สึกถึงความหนาวในกระดูก เธอเคาะประตูบ้านไม้ของธนากร ไม่มีเสียงตอบรับจากด้านใน ประตูเปิดแง้มไว้ราวกับเชิญชวน วรินทร์ผลักประตูเข้าไปด้วยความกลัว กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อฉุนจนแสบจมูก ห้องมืดมิดยกเว้นแสงจากโคมเล็ก วรินทร์ก้าวเข้าไปด้วยขาที่สั่น พื้นไม้ส่งเสียงเอียดทุกย่างก้าว เธอเรียกชื่อธนากรแต่ไม่มีคำตอบ บางอย่างในบ้านนี้รู้สึกผิดปกติ วรินทร์เห็นรอยเท้าบนพื้นฝุ่น รอยเท้านั้นนำไปยังห้องครัว กลิ่นเลือดจางๆลอยมาจากมุมมืด หัวใจของวรินทร์เต้นแรงจนหายใจไม่ออก เธอเดินตามรอยเท้าไปอย่างระวัง มีดในครัววางเกลื่อนบนเคาน์เตอร์ ใบมีดสะท้อนแสงจากโคมไฟจางๆ วรินทร์หยิบมีดเล่มหนึ่งขึ้นมา น้ำหนักของมันทำให้เธอรู้สึกหนักใจ ทันใดนั้นเสียงดังจากชั้นบน เหมือนบางอย่างหล่นลงบนพื้นไม้ วรินทร์สะดุ้งจนมีดหลุดจากมือ เสียงนั้นดังก้องในความเงียบ เธอเดินขึ้นบันไดด้วยใจระทึก บันไดไม้เก่าส่งเสียงดังทุกก้าว กลิ่นฝุ่นเก่าลอยอยู่ในอากาศ วรินทร์ถึงชั้นบนที่มีแสงสลัว ประตูห้องนอนของธนากรปิดสนิท เธอผลักประตูเข้าไปด้วยความกลัว ห้องมืดสนิทยกเว้นแสงจันทร์ กลิ่นน้ำหอมของธนากรยังคงอยู่ วรินทร์เห็นเงาคนยืนอยู่มุมห้อง หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ ธนากรเป็นคุณหรือไม่เธอถาม ไม่มีคำตอบแต่เงาเคลื่อนไหว วรินทร์ก้าวถอยหลังจนชนกำแพง ผนังเย็นเฉียบสัมผัสผิวของเธอ เงานั้นก้าวออกจากมุมมืด ไม่ใช่ธนากรแต่เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าของเธอซีดขาวราวผี ผมยาวดำสนิทปกคลุมใบหน้า วรินทร์กรีดร้องแต่เสียงแหบแห้ง ผู้หญิงนั้นยิ้มเย็นชาหน้าขนลุก คุณรู้มากเกินไปแล้ววรินทร์ เสียงของเธอเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง วรินทร์รู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามา เธอวิ่งออกจากห้องอย่างไม่คิด บันไดไม้ดังเอียดเมื่อเธอเหยียบ กลิ่นเลือดในครัวแรงขึ้นกว่าเดิม วรินทร์สะดุดล้มลงหน้าประตู มือของเธอสัมผัสพื้นเปียกชื้น เลือดสีแดงเข้มติดอยู่ที่นิ้ว วรินทร์มองไปที่มุมครัวมืด ร่างของธนากรนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาซีดขาวไร้ชีวิต มีดปักอยู่ที่หน้าอกของเขา วรินทร์กรีดร้องจนคอแหบแห้ง เธอลุกขึ้นวิ่งออกจากบ้าน ถนนด้านนอกมืดมิดไร้ผู้คน กลิ่นทะเลไม่ช่วยให้ใจสงบ วรินทร์รู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง เธอหันกลับไปแต่ไม่มีใครอยู่ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บปวด วรินทร์วิ่งไปยังถนนหลักของจอมเทียน แสงไฟจากร้านค้ายังสว่างอยู่ กลิ่นอาหารทะเลลอยมาจากร้านไกลๆ วรินทร์หยุดหายใจหนักที่มุมถนน เธอรู้ว่าไม่สามารถกลับไปคอนโด วิชัยอาจรออยู่ที่นั่นพร้อมมีด แต่ผู้หญิงคนนั้นคือใครกัน ทำไมเธอรู้จักชื่อของวรินทร์ ความลับนี้ใหญ่กว่าที่เธอคิด วรินทร์หยิบโทรศัพท์โทรหาตำรวจ แต่สัญญาณขาดหายอย่างน่าสงสัย หน้าจอโทรศัพท์สว่างขึ้นด้วยข้อความ อย่าบอกใครมิฉะนั้นคุณตาย วรินทร์รู้สึกถึงความหนาวในกระดูก มือของเธอสั่นจนโทรศัพท์หล่น ข้อความนั้นมาจากเบอร์ของธนากร แต่เขาเพิ่งตายไปเมื่อกี้ วรินทร์มองไปรอบตัวด้วยความกลัว เงาคนยืนอยู่ใต้ต้นมะพร้าว แสงจันทร์ส่องใบหน้าที่คุ้นเคย เป็นผู้หญิงคนเดียวกับในบ้าน วรินทร์รู้ว่าเธอหนีไม่พ้น เมืองพัทยากลายเป็นกับดักมรณะ กลิ่นเลือดยังติดอยู่ในจมูก เสียงคลื่นเหมือนเสียงหัวเราะเยาะ วรินทร์รู้ว่าเธอต้องสู้ต่อ แต่ศัตรูของเธอคือใครกันแน่ วิชัยรู้เรื่องนี้มากแค่ไหน ผู้หญิงคนนั้นมีส่วนในเกมนี้อย่างไร วรินทร์เดินไปยังชายหาดมืดมิด ทรายเย็นสัมผัสเท้าเปลือยของเธอ เธอซ่อนตัวในเงามืดของโขดหิน ลมทะเลพัดแรงจนผมปลิวไหว วรินทร์รู้ว่าเวลาเหลือน้อยลง ความตายกำลังเดินตามหลังเธอ แต่เธอจะไม่ยอมตายง่ายๆ วรินทร์กำหมัดแน่นด้วยความมุ่งมั่น เธอต้องหาความจริงให้ได้ เมืองนี้ซ่อนความลับมืดมิดไว้ และวรินทร์จะต้องเปิดเผยมัน วรินทร์ซ่อนตัวหลังโขดหินบนชายหาด ทรายเย็นชื้นติดเท้าเปลือยของเธอ กลิ่นน้ำทะเลเค็มฉุนแสบจมูก เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องในหู เงามืดของเมืองพัทยาล้อมรอบตัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บปวด ข้อความจากโทรศัพท์ของธนากรยังหลอน เขาเสียชีวิตแล้วแต่ข้อความยังมา วรินทร์กำโทรศัพท์แน่นด้วยมือสั่น แสงหน้าจอสว่างในความมืดมิด ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ในบริเวณนี้ เธอรู้สึกเหมือนถูกตัดขาดจากโลก ลมทะเลพัดแรงจนผมปลิวสะบัด วรินทร์มองไปรอบๆด้วยความหวาดกลัว เงาคนที่สามยังอยู่ในความทรงจำ ผู้หญิงนั้นรู้ความลับของเธอ วรินทร์ตัดสินใจเคลื่อนตัวออกจากโขดหิน ทรายเปียกเกาะข้อเท้าจนหนักอึ้ง กลิ่นควันจากร้านบาร์บีคิวลอยมา แสงไฟจากถนนวอล์กกิ้งสตรีทสว่างไกล วรินทร์เดินเลียบชายหาดไปเงียบๆ เธอต้องหาที่ปลอดภัยก่อนรุ่งสาง เสียงฝีเท้าดังจากด้านหลังทันใด วรินทร์หันขวับแต่ไม่มีใครอยู่ หัวใจของเธอเต้นแรงจนหายใจติดขัด เธอวิ่งไปยังตรอกเล็กๆข้างร้านค้า กลิ่นขยะเน่าเหม็นลอยอบอวน พื้นปูนเปียกชื้นลื่นจนเกือบล้ม วรินทร์ซ่อนตัวหลังถังขยะเก่า เงาดำเคลื่อนผ่านปากตรอกอย่างรวดเร็ว แสงจันทร์ส่องใบหน้าที่คุ้นเคย เป็นวิชัยสามีของเธอเอง มือของเขาถือปืนสีดำเงาวาว วรินทร์กลั้นหายใจจนปอดแทบแตก กลิ่นเหงื่อของเธอผสมกลิ่นขยะ วิชัยหยุดเดินแล้วมองรอบตัว แววตาของเขาเย็นชาน่าขนลุก วรินทร์รู้ว่าเขากำลังตามล่า เธอขยับตัวช้าๆเพื่อหนีต่อ ถังขยะส่งเสียงดังเมื่อถูกชน วิชัยหันมามองทันทีราวกับเหยี่ยว วรินทร์วิ่งออกจากตรอกด้วยความกลัว ถนนด้านนอกเต็มไปด้วยแสงนีออน เสียงเพลงจากบาร์ดังกระหึ่มไม่หยุด วรินทร์วิ่งฝ่าฝูงชนที่เมามาย กลิ่นเหล้าปนกลิ่นน้ำหอมฉุนจมูก รองเท้าของเธอหลุดไปข้างหนึ่ง พื้นถนนร้อนเผาสัมผัสเท้าเปลือย วรินทร์ได้ยินเสียงวิชัยตะโกนเรียก ชื่อของเธอดังก้องในความโกลาหล เธอเลี้ยวเข้าซอยมืดข้างโรงแรม กำแพงปูนหยาบกร้านทะลอกแขนเธอ กลิ่นน้ำมันเครื่องจากรถจอดลอยมา วรินทร์หยุดพักหายใจหลังกำแพง เสียงฝีเท้าของวิชัยใกล้เข้ามา วรินทร์รู้ว่าไม่มีทางหนีพ้น เธอต้องเผชิญหน้ากับเขาตอนนี้ วรินทร์หยิบก้อนหินจากพื้นขึ้น น้ำหนักของมันหนักอึ้งในมือ เธอซ่อนตัวรอในเงามืดของซอย วิชัยปรากฏตัวที่ปากซอยทันใด ปืนในมือเขาสะท้อนแสงจันทร์ วรินทร์ขว้างก้อนหินไปที่เขา ก้อนหินพลาดเป้าแต่ทำให้เขาสะดุ้ง วิชัยหันปืนมาทางเธอทันที วรินทร์วิ่งออกจากซอยด้วยความเร็ว เสียงปืนดังสนั่นในความมืด กระสุนพลาดไปเพียงไม่กี่นิ้ว วรินทร์รู้สึกถึงความตายที่เฉียดไกล เธอวิ่งไปยังชายหาดที่มืดมิด ทรายเย็นสัมผัสเท้าจนหนาวสั่น กลิ่นน้ำทะเลกลบกลิ่นเหงื่อของเธอ วรินทร์ซ่อนตัวหลังร่มชายหาดเก่า ผ้าใบร่มขาดวิ่นปลิวไหวตามลม เสียงวิชัยตะโกนชื่อเธอดังไกล วรินทร์รู้ว่าเขาจะไม่ยอมหยุด ทันใดนั้นแสงไฟฉายสว่างวาบ ไม่ใช่วิชัยแต่เป็นผู้หญิงนั้น ผู้หญิงจากบ้านของธนากรยืนอยู่ ใบหน้าของเธอซีดขาวราวผี วรินทร์รู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น คุณหนีเขาไม่ได้หรอกวรินทร์ เสียงของผู้หญิงนั้นเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง วรินทร์ถามด้วยเสียงสั่นว่าเธอคือใคร ผู้หญิงนั้นยิ้มแต่ไม่ตอบอะไร เธอชี้ไปที่เงามืดของวิชัย เขากำลังเดินมาพร้อมปืนในมือ วรินทร์รู้ว่าเธอถูกต้อนจนมุม หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก ผู้หญิงนั้นก้าวถอยหลังเข้าความมืด วรินทร์ตะโกนถามแต่ไม่มีคำตอบ แสงไฟฉายของผู้หญิงนั้นหายไป วรินทร์รู้สึกเหมือนถูกทิ้งไว้คนเดียว วิชัยปรากฏตัวที่ขอบชายหาด แววตาของเขาเต็มไปด้วยความแค้น วรินทร์คุณทรยศผมเพื่อเขา เสียงของเขาดังก้องราวกับฟ้าผ่า วรินทร์ถอยหลังจนเท้าสัมผัสน้ำ น้ำทะเลเย็นเฉียบซึมเข้าในผิว เธอพยายามอธิบายแต่คำติดคอ วิชัยผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณ แต่คำพูดของเธอไร้ความหมาย วิชัยยกปืนขึ้นเล็งมาที่เธอ วรินทร์รู้ว่านี่อาจเป็นวินาทีสุดท้าย ทันใดนั้นเสียงดังจากด้านหลัง ผู้หญิงนั้นปรากฏตัวพร้อมมีดในมือ เธอแทงเข้าที่หลังของวิชัย วิชัยร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ปืนหลุดจากมือตกลงบนทรายวรินทร์ยืนนิ่งด้วยความตกตะลึง เลือดไหลจากตัววิชัยลงสู่ทราย กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นทะเล ผู้หญิงนั้นหันมามองวรินทร์ รอยยิ้มของเธอชวนให้ขนลุก คุณเป็นหนี้ฉันแล้ววรินทร์ วรินทร์ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น วิชัยทรุดลงนอนนิ่งบนชายหาด เลือดสีแดงเข้มเปื้อนทรายขาว วรินทร์รู้สึกถึงความหนาวในกระดูก ผู้หญิงนั้นเดินหายไปในความมืด วรินทร์ยืนมองร่างวิชัยที่ไร้ชีวิต หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบแตก นี่คือการฆาตกรรมครั้งที่สอง ธนากรตายและตอนนี้เป็นวิชัย วรินทร์รู้ว่าเธอติดอยู่ในเกมนี้ ผู้หญิงนั้นคือกุญแจของทุกอย่าง แต่เธอคือใครและต้องการอะไร วรินทร์มองไปที่ปืนบนทราย มือของเธอสั่นเมื่อหยิบมันขึ้น น้ำหนักของปืนหนักอึ้งในมือ กลิ่นดินปืนฉุนจนแสบจมูก วรินทร์รู้ว่าเธอต้องหาคำตอบ เมืองพัทยานี้เต็มไปด้วยอันตราย เสียงคลื่นยังคงซัดฝั่งไม่หยุด แสงจันทร์ส่องร่างวิชัยที่นอนนิ่ง วรินทร์รู้ว่าเธอต้องหนีอีกครั้ง แต่หนีจากอะไรเธอยังไม่แน่ใจ ผู้หญิงนั้นอาจยังตามล่าเธอ หรือมีคนอื่นที่ซ่อนอยู่ในเงา วรินทร์เดินออกจากชายหาดเงียบๆ ทรายเปียกเกาะเท้าจนหนักอึ้ง กลิ่นเลือดยังติดอยู่ในความทรงจำ เธอต้องหาความจริงก่อนตาย เมืองนี้ซ่อนความลับที่มืดมิด และวรินทร์จะต้องเผชิญมันต่อ วรินทร์ก้าวเดินออกจากชายหาด ปืนในมือหนักอึ้งราวกับตะกั่ว กลิ่นดินปืนผสมกับกลิ่นทะเลเค็ม ทรายเปียกเกาะเท้าเปลือยของเธอ แสงจันทร์ส่องร่างวิชัยที่นอนนิ่ง เมืองพัทยาดูเงียบสงัดแต่เต็มไปด้วยภัย หัวใจของวรินทร์เต้นแรงจนเจ็บ เธอมองปืนในมือด้วยความสับสน เลือดของวิชัยยังเปื้อนบนทราย กลิ่นคาวเลือดทำให้เธอคลื่นไส้ วรินทร์รู้ว่าเธอต้องหนีต่อ ผู้หญิงปริศนานั้นยังคงตามหลอก เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องในหู วรินทร์วิ่งไปยังถนนวอล์กกิ้งสตรีท แสงนีออนสว่างจ้าจนตาลาย กลิ่นอาหารทะเลลอยจากร้านข้างทาง ฝูงชนเมามายเดินเซไปมา วรินทร์ซ่อนปืนไว้ใต้เสื้อคลุม เหงื่อเย็นเยียบไหลลงหลังของเธอ เธอรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง ตรอกมืดข้างบาร์ดูน่าสงสัย วรินทร์เลี้ยวเข้าไปด้วยความระวัง พื้นปูนเปียกชื้นลื่นจนเกือบล้ม กลิ่นขยะเน่าเหม็นฉุนแสบจมูก วรินทร์หยุดพักหลังกำแพงเก่า เสียงเพลงจากบาร์ดังลอดกำแพง หัวใจของเธอยังเต้นไม่หยุด วรินทร์นึกถึงผู้หญิงปริศนาคนนั้น ใบหน้าซีดขาวของเธอยังหลอน ทำไมเธอฆ่าวิชัยแล้วหายไป วรินทร์รู้สึกเหมือนถูกเล่นตลก บางอย่างในเรื่องนี้ไม่สมเหตุผล ธนากรตายและวิชัยก็จากไป แต่ผู้หญิงนั้นรู้ความลับทุกอย่าง วรินทร์ตัดสินใจไปที่ท่าเรือ เรือประมงจอดเรียงรายในความมืด กลิ่นปลาเค็มอบอวลในอากาศ น้ำทะเลกระเพื่อมกระทบตัวเรือ วรินทร์ซ่อนตัวหลังลังไม้เก่า ไม้ผุกร่อนขูดผิวของเธอ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เงาดำเคลื่อนไหวใกล้ท่าเรือ วรินทร์กำปืนแน่นด้วยมือสั่น แสงจากโคมไฟท่าเรือสว่างจ้า ผู้หญิงปริศนาปรากฏตัวอีกครั้ง ผมยาวดำสนิทปกคลุมใบหน้า วรินทร์รู้สึกถึงความหนาวในกระดูก คุณต้องการอะไรจากฉันเธอตะโกน ผู้หญิงนั้นยิ้มเย็นชาหน้าขนลุก ความจริงที่คุณไม่เคยรู้ เสียงของเธอเหมือนลมที่เย็นเฉียบ วรินทร์ยกปืนขึ้นด้วยความกลัว มือของเธอสั่นจนปืนส่ายไปมา ผู้หญิงนั้นก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ กลิ่นน้ำหอมจางๆลอยมาจากตัว วรินทร์รู้สึกถึงความคุ้นเคยแปลกๆ ใบหน้าของผู้หญิงนั้นชัดขึ้นในแสง วรินทร์กรีดร้องเมื่อเห็นความจริง เธอไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่เป็นน้องสาว อรัญญาน้องสาวที่หายไปนาน วรินทร์รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน อรัญญาทำไมคุณถึงทำแบบนี้ อรัญญายิ้มด้วยแววตาเต็มแค้น คุณแย่งทุกอย่างไปจากฉัน วรินทร์นึกถึงอดีตที่เลือนราง อรัญญาเคยรักธนากรก่อนเธอ แต่ธนากรเลือกวรินทร์ไม่ใช่น้อง ความแค้นของอรัญญาเติบโตในเงามืด วรินทร์รู้สึกถึงความผิดที่ท่วมท้น ฉันไม่รู้ว่าคุณรักเขาอรัญญา อรัญญาก้าวใกล้ด้วยมีดในมือ ใบมีดสะท้อนแสงจากโคมไฟ กลิ่นเลือดจางๆลอยจากตัวเธอ วรินทร์ถอยหลังจนชนลังไม้ ไม้แหลมทิ่มผิวของเธอเจ็บแปลบอ คุณฆ่าธนากรและวิชัยใช่ไหม อรัญญาหัวเราะเย็นเยียบจนขนลุก พวกเขาทั้งคู่สมควรตายวรินทร์ วรินทร์รู้สึกถึงความตายที่ไกล ปืนในมือหนักจนแทบยกไม่ไหว อรัญญาก้าวเข้ามาด้วยรอยยิ้ม คุณจะเป็นคนต่อไปวรินทร์ วรินทร์รู้ว่าเธอต้องตัดสินใจ ยิงน้องสาวหรือยอมให้ทุกอย่างจบ หัวใจของเธอแตกสลายในพริบตา วรินทร์โยนปืนทิ้งลงบนพื้น ฉันจะไม่ฆ่าคุณอรัญญา อรัญญาหยุดชะงักด้วยความประหลาดใจ แววตาของเธอเปลี่ยนไปชั่วขณะ วรินทร์วิ่งผ่านเธอไปยังท่าเรือ น้ำทะเลเย็นเฉียบเมื่อเท้าสัมผัส กลิ่นเค็มของทะเลกลบกลิ่นเลือด วรินทร์กระโดดขึ้นเรือประมงเล็ก เชือกผูกเรือขาดง่ายเมื่อดึง เครื่องยนต์ส่งเสียงดังเมื่อสตาร์ท วรินทร์ขับเรือออกจากท่าเรือ อรัญญายืนมองจากฝั่งด้วยความโกรธ แสงจันทร์ส่องใบหน้าที่บิดเบี้ยว วรินทร์รู้ว่าเธอหนีได้ชั่วคราว ทะเลมืดมิดรอบตัวน่าสะพรกลัว คลื่นซัดเรือจนตัวโยกไปมา กลิ่นน้ำมันเครื่องฉุนจนแสบจมูก วรินทร์มองกลับไปที่เมืองพัทยา แสงนีออนค่อยๆเลือนหายในระยะ หัวใจของเธอยังเต้นไม่หยุด อรัญญาคือผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง แต่ทำไมเธอถึงเกลียดชังขนาดนี้ วรินทร์นึกถึงจดหมายในคอนโด คราบเลือดบนซองจดหมายสีขาว มันเป็นของธนากรหรือวิชัยกันแน่ หรืออาจเป็นเลือดของคนอื่น วรินทร์รู้สึกถึงปริศนาที่ใหญ่ขึ้น บางอย่างในเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจน อรัญญารู้ความลับอะไรที่ซ่อนอยู่ วรินทร์ขับเรือไปในความมืด ลมทะเลพัดแรงจนผมปลิวสะบัด น้ำเค็มกระเซ็นเปียกใบหน้าของเธอ วรินทร์รู้ว่าเธอต้องหาคำตอบ เมืองพัทยานี้เต็มไปด้วยความลับ และอรัญญาคือกุญแจของทุกอย่าง แต่มีคนอื่นเกี่ยวข้องหรือไม่ วรินทร์นึกถึงเงาคนที่สามในรูป มันไม่ใช่อรัญญาแต่เป็นคนอื่น ใบหน้าที่เลือนรางในความทรงจำ วรินทร์รู้สึกถึงความกลัวที่เพิ่มขึ้น เรือประมงโยกตัวในคลื่นใหญ่ เสียงเครื่องยนต์ดังกลบทุกอย่าง กลิ่นน้ำมันผสมกับกลิ่นทะเล วรินทร์มองไปยังขอบฟ้ามืดมิด บางอย่างกำลังรอเธออยู่ข้างหน้า ความจริงอาจฆ่าเธอได้ทุกเมื่อ วรินทร์กำพวงมาลัยเรือแน่น มือของเธอเย็นชาจากลมทะเล หัวใจของเธอยังคงเต้นระทึก วรินทร์รู้ว่าเรื่องนี้ไม่จบง่าย อรัญญาจะตามล่าเธอไม่หยุด หรือมีคนอื่นที่ควบคุมเกมนี้ วรินทร์มองไปที่น้ำทะเลดำมืด เงาสะท้อนของเธอดูแปลกประหลาด เหมือนมีคนอื่นมองกลับจากน้ำ วรินทร์สะดุ้งเมื่อเห็นเงานั้น มันไม่ใช่ใบหน้าของเธอเอง ใบหน้าที่สะท้อนนั้นยิ้มเย็นชา วรินทร์รู้สึกถึงความหนาวในกระดูก ปริศนานี้ใหญ่กว่าที่เธอคิด เมืองพัทยายังซ่อนความลับไว้ และวรินทร์ต้องเผชิญมันต่อไป